พาคุณสามีมาต่อวีซ่านะคะ ที่ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ
สวัสดีค่ะ Miss Suksiri นะคะ วันนี้พาคุณสามีมาขยายวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ ที่ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ซึ่งตรวจคนเข้าเมืองเขาอยู่ตรงนี้นะคะ ตึกฝั่งซ้ายมือนี้นะคะ
นี้นะคะคือ ที่ต่อ
ปกติเราก็จะมาที่นี่ทุกครั้งนะคะ คือคุณสามีเขาจะได้ฟรีวีซ่าถึง 45 วันนะคะ ในช่วงของโควิดเนาะเขาขยายเป็น
ต่อได้
45 วันแล้วนะคะ ก็จะฟรีวีซ่า 45 วัน พอหลังจากครบ 45 วันแล้วเราก็จะมาขอขยายวีซ่าอีก 30 วันที่ตม.นะคะ ซึ่งจะเดินขึ้นไปบนนี้นะคะ อยู่ชั้น 2 แต่ปรากฏว่าเขาปิดแล้วค่ะทุกคน เขาย้ายไปอยู่ที่ใหม่แล้วนะคะ เขาย้ายไปอยู่ใกล้ๆกับอัยการจังหวัดนะคะ หรือว่าอยู่หลังศาลหลักเมืองนั่นเองนะคะ คือถนนเส้น หลังศาลหลักเมืองนะคะ และเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปนะคะ การขยายวีซ่าท่องเที่ยวของชาวต่างชาตินี่นะคะ ขยายกับ Immigration ประจำจังหวัดหรือว่าตม.เนี่ยนะคะ ก็ขยายได้อีก 30 วันนะคะ จ่ายค่าธรรมเนียมเป็น 1,900 บาท เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปตม.แห่งใหม่นะคะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ ก็เลี้ยวขวาตรงประปานะคะ
อันนี้นะคะคือ
อันนี้ก็คือ Immigration แห่งใหม่นะคะ
ตรวจคนเข้าเมืองแห่งใหม่นะคะ
หรือว่าตรวจคนเข้าเมืองแห่งใหม่นะคะ คนที่จะมารายงานตัวหรือว่าจะขยายวีซ่าก็มาติดต่อที่ตรงนี้นะคะ จะอยู่ใกล้ตึกอัยการนะคะ
อยู่ใกล้อัยการ
พอเราติดต่อเจ้าหน้าที่แล้วนะคะ แป๊บเดียวเขาก็ทำเรื่องให้เสร็จแล้วนะคะ ก็ได้วีซ่าเพิ่มอีก 30 วันนะคะ จ่ายค่าธรรมเนียมไป 1,900 บาท แต่เราต้องการอีก 30 วันนะคะ เพราะว่าจองตั๋วอีก 2 เดือนนะคะ ถึงจะกลับ แล้วทางตม.เขาก็บอกว่ารอบหน้าก็มาที่นี่อีก แล้วเดี๋ยวเขาจะขยายเป็น Visitor ให้นะคะ ประมาณนั้นนะคะ แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าจะขยายเป็น Visitor จะได้ไหม เพราะว่าครั้งแรกขยายเป็น Tourist เนาะ เดี๋ยวคราวหน้าถ้าขยายได้ยังไงแล้วเราจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ตรงนี้ก็คือ Immigration หรือว่าตรวจคนเข้าเมืองแห่งใหม่ของจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ตั้งอยู่ ถนนหลังศาลหลักเมืองค่ะ แล้วก็ใกล้อัยการจังหวัดนะคะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าใครอยากจะสอบถามเกี่ยวกับ Immigration จังหวัดอำนาจเจริญ แล้วก็การขยายวีซ่านะคะ ก็สามารถสอบถามได้ที่ช่องคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ